โยโลสวัสดีคนด้วยนะครับผมบ้าผมระเบิดเองก็ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมไม่เคยผม BoMChaNZ อีกแล้วนะทุกคนนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะกันนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคยผม BoMChaNZ อีกแล้วนะทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมแล้วก็อยู่กันในเกม Roblox Blox Piece กันอีกแล้วนะฮะทุกคนนะครับผมใช่ไหมนิว ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว ใช่เดี๋ยวฮิวมันตัดให้ได้แล้วเหรอ เฮ้ยนิวเปิดไมค์ดี
กูบอกกูจะเปิดเสียงเพลง
มา นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรกันทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาดาบวิธีการทำดาบ3ดาบนั่นเองนะครับผมวิชา3ดาบแล้วครับผมแล้วก็รีวิวผลปีศาจใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่าผลโมจินั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็รีวิวหมัดมวยปล้ำด้วยเลยดีปะ อะไรปะ
เอาเลยเอาเลย
น้องนิวเนาะ
เอาเลย
นะครับผมก็รีวิวหมัด
เอาเลย
มวยปั้มด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่ไปดูกันนะผมฝากกดไลค์พี่บอม30ไลค์ด้วยกันครับผมแล้วก็ฝากติดตามและกดกระดิ่งพี่บอมกันด้วยนะครับผมเราจะมุ่งสู่ 10,000 เอ้ยเรา 19,000 ด้วยนะครับตอนนี้ sub ลดด้วยนะครับโอ้โหแม่ง YouTube โคตรเกลียดจริงๆนะทุกคนนะครับผมก็ไปกันเลยโอเคทุกคนนิวเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการไอ้นี่กันหรือว่าเรารีวิวผลกันก่อนดี ก็นะเริ่มการที่รีวิวผลกันก่อนนะกันเนาะ เอาวะโอเคนะทุกคนนะครับผมอย่าง skill แรกนะครับเป็น skill อะไรไฟ dot เป็นคล้ายๆกับ skill แบบ อะไรวะคืออะไรนะนิว หมัดไฟใช่ปะเป็นไฮคีแบบไอ้นั่นนะครับแล้วก็ต่อยเข้าไปข้างหน้า ปุ้มกระเด็นด้วยนะทุกคนนี่ครับเหมือนว่าศัตรูติด stun ด้วยนะครับผมต่อไป skill ที่2นี่ครับผม skill X นะอยู่ที่ sticky คือคล้ายๆกับว่าเป็นแบบแส้นะครับแล้วก็จับ พวกอะไรวะ พวกศัตรูไปนะจับมัดศัตรูนั่นเองนี่ครับทุกคนนะครับแล้วจับเหวี่ยงนะเหมือนในแบบ ในนี้นะทุกคนคงรู้แหละเนาะ ก็ต่อไปนะผม skill ที่3ผม cover C นะครับเป็นคล้ายๆกับ มันเป็นแบบลูกกลิ้งแล้วก็แบบแล้วก็ปล่อยหนามนะครับแบบนี้แล้วก็ทำศัตรูขึ้นข้างบนด้วยนะครับติด stun ด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็น skill สุดท้ายโอ้โหทุกคน skill นี้ถึงว่าบอกว่าได้ง่ายเลยเว้ยมันเป็น skill ที่แบบทุกคนต้องเคยเห็นเคยผ่านมันแล้วแหละ มันเป็น skill ที่คาตาริใช้ต่อยลูฟี่นะทุกคนเป็นแบบนี้นะครับ3 2 1แบบนี้ครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบวงแบบนี้แล้วก็จะปล่อยหมัดออกมาแบบนี้รัวๆนะทุกคนแล้วก็มีฐานะทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดจริงๆนะทุกคนนะครับแล้วก็หมั่นไส้ว่ะ อีกสักหน่อยด้วยกัน ไป จะเหวี่ยงตกน้ำไปเนี่ยนะฮะโอเคทุกคนนี่ครับผมต่อไปก็เป็น skill สุดท้ายนะครับเป็น skill แบบการเคลื่อนที่นะมันก็ได้เป็นวงล้อแล้วครับแล้วก็เคลื่อนที่แบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับ โอเคหมดแล้วแหละโอ้ยตกน้ำตกน้ำ ช่วยด้วยนานี้เอ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้โห ทุกคนผมติดบั๊กว่ะทำไงดี คลิปแล้วนานี้อ่ะกดรีตัวก็ได้ครับปูคือแตก โอเคทุกคนนะครับเรากลับมาอยู่ที่เกาะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็ผมเป็น skill เป็นรีวิวดาบเป็นรีวิวหมัดนะครับซุปเปอร์หมัด new หมัดนี่คือเป็นอันใหม่ใช่ไหม ฮะ
Yes, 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 yes.
ต่อไปก็ skill หมัดอันแรกนี่ครับผมกดตัว Z ครับมันเป็นคล้ายๆกับพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะต่อยศัตรูแบบนี้นั่นเองนะครับแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมนี่เป็นแบบนี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับน้องๆโหแบบ skill ก็ตีครั้งละ66นะเนี่ยเห็นปะนี่ครับแบบเนี้ยพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ต่อยอย่างนี้นะครับทุกคนโหสุดยอดนะครับต่อไปนะผมจะเป็น Thunder Cave นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยเป็น skill แบบ X นะครับก็จะเป็นแบบคล้ายชาร์จลมนะครับแล้วก็จะพุ่งไปแบบเนี้ย ปึ๊บเป็นคล้ายๆชาร์จลมปะลองใหม่ลองใหม่แป๊บนึงมานี่มานี่มานี่ ไม่ได้ครับชาร์จลมหรือเปล่าเนี่ยครับทุกคนไม่แน่ใจนะ เย่ ฟึบ ฟูมแล้วก็ทำ damage ทีเดียวนะครับชาร์จเสร็จแล้วก็ทำ damage นะครับต่อไปครับ controller กันครับเป็นคล้ายๆกับ พุ่งหรือเปล่านะ อึ๊บ หูหูแรงนะทุกคนเป็นแบบเหวี่ยงทีเดียวอ่ะปุ้งไปข้างหน้าเนี่ยครับทีครึ่งหลอดเลยใช่ปะ ปุ้ม โห นี่ครับน้องๆปึ๊บ ฟิบ ฟิบเออเจ็บเจ็บ เจ็บ วีดปิ๊บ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  โอ้ยเจ็บโอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ นะ ทุกคน นิ้วอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่ คือต่อไปทุกคนนี่ครับต่อไปเป็น skill 3ดาบมันเองนะทุกคนนี่ครับโอ้โห skill 3ดาบมาพร้อมดูไหมทุกคนผมแบบเครื่องฮาคิแบบโอ้โหสุดยอดเว้ยทุกคนดูดิโอ้โห คาบเหมือนหมาเลยว่ะเนี่ยครับมา นิว ลุย เป็นแบบนี้โห damage ตีทีละ 1,000เนี่ยครับ โหแรงนะทุกคน โหแรงจริงเนี่ยครับมาครับเรามาดูที่ skill แรกนะผม Wolf Punch Run นะครับคล้ายๆกับว่า เป็นแบบ นี่มันเป็นแบบพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับเห็นปะเห็นปะเดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ครับพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับรอดูนะครับ ปุ๊บนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำแบบ โดนตูจังๆนะทุกคนเป็นไงสุดยอดปะ แจ่มว่ะนี่ครับนี่เป็นแบบนี้นะครับปุ๊บ สุดยอดครับภูมิ นี่ครับผมต่อไป skill dragon นะครับเป็นคล้ายๆกับว่าลมหายใจมังกรนะครับนี่อย่างนี้เห็นไหม มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับพายุมังกรนะครับแบบพายุหมุนนะ มันคือดีอ่ะอ๋อแต่แกมันคือดีอ่ะครับ น้องๆนี่ครับโอ้โหดีจริงเป็นไง mastery up เลยนะครับ ฟิล ป๊อปแล้วก็เหวี่ยง โอเคนะครับผมก็ต่อไปครับผมเป็นวิธีการ พาไปวิธีการทำดาบนะครับผมมา นิวเปิดไมค์
เราเสียงดัง
หรอ มา เอาเลยเอาเลย นี่ทุกคนนะครับผมวิธีการเอาดาบคือยังไงบ้างนะนิว เงียบ โอเคทุกคนนี่ครับผมวิธีการเอาดาบนะครับคือเราอ่ะต้อง มีดาบทั้งหมดครบ3ดาบก่อนนะครับในตัวนะครับคมคือจะมีวาโดซันไดแล้วก็ชูซุยนั่นเองครับที่เราต้องหามาให้ได้นั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับ ดาบชูซุยพวกนี้เราต้องหามาให้ได้นี่ครับ นี่ครับผม มันเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดจริงๆนี่ครับน้องๆเนี่ยครับ ผมว่าคนว่าดีป่ะ แบบ คือแบบเอาดาบซันไดมาอะไรแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงนะน้องๆเย้โอ้โหต่อยไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับก็เราต้องไปที่ไหนนะนิวพาพี่ไปดิ เอาหายเดี๋ยว เฮ้ยรอหน่อยสิ อุ้ย ไม่รอเลย นี่ครับคือเราต้องไปที่ไหนสักแห่งนะครับน้องๆโอเคตามไปนะครับ
ตัวเขียวอะพี่นะ
เกาะเขียวๆครับคือเราต้องไปเกาะกรีนบิดใช่ไหม
ใช่บนยอด มันจะมีเอบนยอด
โอเคนะทุกคนนะครับเราเตรียมไปกันดีกว่านี่ครับ เราจะใช้ดาบในการพุ่งไปนะครับน้องๆนี่ครับฟึบ ฟึบ คึบ แล้วก็พุ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ครับโอ้โห คึบพุ่งไปนะครับทำการให้เป็นประโยชน์นะครับน้องๆนี่ครับ กูจะตายก่อนไหมเนี่ย คึบ โอเคถึงแล้วครับน้องๆนะครับผมถึงเกาะกินบิดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะทำอะไรต่อนะนิวขึ้นไปบนยอดเลยเหรอ
เนี่ย แต่ว่าที่สังเกต
ขึ้นไปบนยอด
ไหน
หาคีสังเกตงั้นเหรอ โอเคเจอนะครับนิวอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะครับ ลุย ขึ้นไงวะ อ่ะไป ลุยนี่ครับไต่ขึ้นไปเลย ไต่นี้เหรอ
มันต้องบินขึ้นมาพี่
ฮะ
ผมไม่รู้อ่ะมันต้องบินมั้งพี่
พี่ไต่แล้ววะไม่ทันละ เย่ลุยวู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยครับโอ้โหก็จะถึงเช่ สุดยอดจริงๆ ฉิด ผมต้องขึ้นไปนะครับน้องๆโอ้โห คือ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ โหใช้หมัดไว้ปั้มหนึ่งว่าเป็นประโยชน์มากเลยครับน้องๆนี่ครับ ชิปหาแล้วโอ้โห อึ๊บขึ้นไป คึบ ขึ้นน่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ชิป โอเคน้องๆไม่สามารถขึ้นได้ว่ะคือเราต้องบินขึ้นไปอย่างเดียวนะครับน้องๆก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคทุกคนนิวบอกวิธีการเอานะคือเราต้องเอาให้ครบ3ดาบใช่ปะ
ย่า
แต่แล้วเราก็ขึ้นไปบนหอข้างบนนะครับแล้วก็คุยกับพวกมันนะครับคุยกับคนอะไรชื่ออะไรนะ
มันชื่อว่า The Hulk ทุย
เอาคุยกับ
มันชื่อว่าอะไรสักอย่างนี่แหละพี่
เดอะฮาร์กันเองนะทุกคนนี่ครับแล้วเราก็จะได้เอาว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเราจะได้แบบ รวมเป็น3ดาบให้เลยใช่ไหมมันจะรวมเป็น3ดาบให้ใช่ปะ
มันต้องเสียตังค์ด้วยนะพี่
เสียตังค์เท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้
อ้าวคือเราก็ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับทุกคนนี่ครับผมก็ไม่น่าจะมารีแล้วนะครับก็อาจจะไม่ดีอะไรก็ขออภัยด้วยในกันครับผมก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์พี่บอม30ไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กดกระดิ่งพี่บอมกันด้วยนะครับผมพี่บอมขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมขอบคุณมากที่อยู่เกตหลักฐานแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ yeah.
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い、雨が降り止むまでは帰れない。今でも。